คดีนี้ไปดูเรื่องจี้จี้ที่คนโดนจี้ไม่ขำ
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์ตำแหน่งรองสารวัตรตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง มีประชาชนแจ้งมาในศูนย์วิทยุตำรวจว่ามีเหตุสามีภรรยาทะเลาะกัน
คุณตำรวจได้รับแจ้งเมียคลุ้มคลั่งครับจับผัวเป็นตัวประกันจะปาดคอผัวซะให้ได้นะโอ้โหเกลี้ยกล่อมอะไรก็ไม่ได้เลยครับเมียนี่คลั่งมากใครก็เอาไม่อยู่
พี่ เราจะยืนดูอยู่นี่เหรอ
ก็ไม่รู้จะทำไงวะนี่เกลี้ยกล่อมก็แล้วหลอกล่อก็แล้วไม่ได้เรื่องสักอย่างเลยอะ
ชาร์จเลยไหมพี่ชาร์จเลยไหม
เฮ้ยไม่ได้ดิถ้าชาร์จตัวประกันเป็นอะไรไปอะมันจะยิ่งไปกันใหญ่
ตายแล้วถ้าพี่ไม่ทำอะไรมันก็ไปกันใหญ่อยู่ดี
เอา
จะทำไงดีวะเนี่ย
ยังไงยังไงยังไง ใครอะ
จะปวดทำไม
เฮ้ย
ง่าย
อะไรเอาคนบ้าแถวนั้นดิโอ้ยไม่เอานะอย่ามาบ้าซ้ำซ้อนนะวุ่นวายนะตอนนี้ตึงเครียดจะแย่แล้วไปไปอย่าเพิ่งมาบ้าไป
เฮ้ยเอ็งอย่างเงียบปากไปเลยไม่ช่วยแล้วอย่าขวาง
ช่วยช่วยช่วย
เอ็งจะช่วยไง
นี่ไงนี่ไง ลูกน้องลูกน้องมานี่ไอ้หนูนี่ไงลูกน้องผมน่ะ
ฮะเอาลูกน้องทำไมฮะเด็กเนี่ยโอ้ยตำบ้าเอามาทำไมเนี่ยฮะยุ่งไปใหญ่ละเดี๋ยวตาผัวก็ตายกันพอดีเฮ้ย
แต่เป็นลูกแท้ของไอ้สองผมเมียได้ไง
ฮะแล้วจะช่วยไง
อ้าวเดี๋ยวดูไอ้หนูเอ็งหิวข้าวใช่ไหม ไปเลยไปตะโกนบอกพ่อแม่เองเลยว่าเองอะหิวข้าวไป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 
โอ้ยอย่าผลักอย่าผลักเขามีมีดนะเฮ้ย
มึงเนี่ยเอ้ย
หยุดทะเลาะกันได้ยังหนูหิวข้าว
นิ่งเลยเฮ้ย
แม่ทำกับข้าวให้หนูกินหน่อยหนูหิว
เนี่ยมีดตกแล้วเฮ้ย
ลูกแม่
อ้าว โอ้ยดราม่าซะงั้นเฮ้ยได้เรื่องเว้ย
แม่ทำกับข้าวให้กินนะลูกนะอยากกินอะไรลูก
โอ้โห สำเร็จไหมเฮ้ย
ก็แค่เนี้ย
เอาแต่คนบ้า
แน่นอนแน่นอน
หิวข้าวเหรอลูก
เฮ้ยแกนี่มันอัจฉริยะทางไกลเกลี่ยนะเนี่ยโอ้ยจิตวิทยาสูงลิบเลยเพลงต้องมาแล้ว
ลูกรักดังแก้วตา แม่รักเพียงชีวา ภัยร้ายกลายกลับมา ทุ่มชีวาแลกเอ่ย
แค่นี้ทำไม่ได้
โอ้โหถึงจะบ้าแต่ว่าไม่โง่เนาะรู้ด้วยความรักของแม่ไม่มีอะไรมาใหญ่กว่าเลยครับกระทั่งความคลุ้มคลั่งยังนิ่งเลยดู ลูกบอกหิวข้าวคำเดียวที่โกรธนะที่โมโหที่คลั่งหายวับเลยก็รักลูกกันนะโอเคแกเก่งตาบ้าแกเก ก่ง
มีอาการมึนเมาทั้งคู่ภรรยามีอาการคลุ้มคลั่งจับสามีเป็นตัวประกันแล้วก็เอามีดจ่อคอสามีเกลี้ยกล่อมให้วางมีดก็ไม่ยอมวางทำร้ายสามีตลอดเวลาเลยจนลูกมาบอกพ่อกับแม่ว่าพ่อกับแม่หยุดทะเลาะกันได้แล้วหนูหิวข้าวทำกับข้าวให้หนูกินบ้างเมียก็ยอมเอามีดวางเลยทั้งคู่ก็หยุดทะเลาะกันแล้วก็เข้าไปอุ้มลูกแล้วก็หยุดทะเลาะกันด้วยดี
ถือว่าจบสวย ต้องยกนิ้วให้คุณตำรวจเลยคิดเก่งจริงๆ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรตำรวจภูธรจังหวัดลำปางเจ้าของเรื่องหยุดตีกันเพราะลูก